นี่ผมไม่ได้ใช้โปรจริงครับทุกคนไม่ได้ใช้โปรจริงนะเว้ยหยุดล้อกันได้แล้วทุกคนใครที่ด่าผมมาตลอดอ่ะหยุดตายแล้ว ก่อนจะรับชมคลิปนะครับอย่าลืมกดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเป็นรูปทั้งหมดให้กันด้วยนะครับแล้วคลิปเราจะแจ้งเตือนทันเวลานะครับทุกคนแล้วก็ไปดูคลิปของเรากันเลยนะฮะไปกันดู ใช้โปรวาซ่าน โปรเพื่อ ไหนคอมเมนต์นี้ ก็ดูครับผมว่าผมน่าจะบอกคนดูในคลิปแล้วนะครับคือแบบผมก็โดนร้องโปรแล้วก็โดนร้องจนมาถึงทุกๆวันนี้เลยนะครับคนดูครับ ไปดูนะครับว่าผมก็บอกต้นคลิปแล้วนะครับว่าไม่ได้โปรแค่คอนเทนต์แกล้งเฉยๆแล้วก็ test clan ด้วยแล้วก็พอผมลงคลิปนี้ไปนะครับก็มีคนดูเยอะแล้วก็มีคนคอมเมนต์ว่าใช้โปรไอ้นี่ใช้โปรด่าเยอะมากเลยนะครับและผมก็ได้ลงคลิป แถลงการดราม่าว่าใช้โปร test clan แล้วนะครับแต่ผมก็ได้บอกตั้งแต่คลิปแรกนะครับว่าผมแค่แกล้งนะคุณดูครับมาดูมาดู เผื่อใครยังไม่รู้เผื่อใครยังตามติดชีวิตมาด่าผมทุกวันนี้นะก็ทุกคนครับคลิปนี้ผมอาจจะไม่ค่อยคุยอะไรมากนะครับคือแบบแต่ก่อนนะครับเรา test clan พี่เนมเราจะแบบพูดทั้งเกมนะครับทุกคนเลยไม่มีสมาธิในการเล่นนะครับครั้งนี้เรามาเงียบๆจริงจัง แต่เพิ่มเติมนะครับผมเปลี่ยนชื่อว่าโป ปลอมตัวเป็นโปไป test clan อะไรอย่างนี้ ก็ทุกคนครับนี่ไงครับทุกคนครับนี่ไงปลอมเป็นโปรนะครับก็ไม่ได้ใช้โปรจริงนะครับทุกคนอันนี้ก็แบบเป็นคลิปแรกนะ นี่นี่เป็นคลิปแรกนะคุณดูครับนี่ นี่ชื่อผมก็โปรหนึ่งไทยทีวีเปลี่ยนชื่อเสียบัตรหนึ่งใบด้วยเพราะว่าผมแค่อยากเปลี่ยนเฉยๆแล้วก็ยังแล้วเราก็โดนดราม่านะครับตั้งแต่เดือนที่แล้วนะครับคุณดูครับแล้วก็ผมก็ได้ลงคลิป เฉลยนะครับเฉลยนะครับคุณดูครับ แล้วผมก็ได้ลงคลิปเฉลยนะนี่ใช้ เคลียร์ดราม่าใช้โปร test clan อันนี้นะครับทุกคนครับ อุ้ยไอ้นี่มันใครนี่ แต่ดูไปดูมาก็รอบ นี่ผมก็ได้บอกตั้งแต่ต้นคลิปเนี่ยบอกทั้งคลิปเลยว่าผมไม่ได้เนียนจริงนะเนี่ยบอกตั้งแต่ต้นคลิปเลยนี่ไอ้หน้าหล่อคนนี้นี่ เปิดนิ้วให้เล่นด้วยครับทุกคนดูเอาเออพุ่มไม้พุ่มหญ้าอะไรเงี้ยของจริงนะอันนี้มันของจริง อ่าสรุปเป็นง่ายนะครับผมไม่ได้ใช้โปรผมแค่ทำคอนเทนต์เข้าใจ ก็ผมก็เอาคอมเมนต์ที่ผมโดนด่าด่ามาจนถึงตอนนี้ผมก็เอามาทำคลิปนะขอเกาะกระแสเก่าดังหน่อยละกัน ก็รู้ๆกันนะครับว่าผมไม่ได้ใช้โปรนะครับผมก็อยู่แค่ MNJTV นะครับแล้วก็ตั้งชื่อว่ามังชินะครับคุณดูครับ นี่ของจริงนะครับของจริงไม่ใช่ของปลอมนะครับทุกคนดิ ไม่รู้นะครับว่าจะด่ามากันทำไมบางครั้งก็บอกตั้งแต่ต้นคลิปแล้วก็มาบอกทั้งคลิปแล้วก็นะ <laughs> อ่ะ อ่ะเผื่อใครเป็นคนดูที่เพิ่งเข้ามาดูคลิปนี้คลิปแรกผมก็จะเล่นให้ดูนะครับว่าผมไม่ได้ใช้โปรนะครับ ขอแต่งตัวก่อนละกันนะ เพื่อเป็นการไม่ให้คลิปมันสั้นเกินไปนะครับผมก็จะมาเล่นให้คนดูดูแล้วกันนะซึ่งตาที่แล้วนะครับผมก็ลงคลิป เล่น สี่ หนึ่ง ใช่ไหมแล้วก็ในวันนี้นะครับผมก็จะมาลองเล่น หนึ่ง หนึ่ง ดูนะครับซึ่ง หนึ่ง หนึ่ง น่าจะเจอแต่คนตึงๆนะครับคนนี้ครับ หนึ่ง หนึ่ง แล้วกันนะครับเพราะว่าผมคง สี่ หนึ่ง สร้างห้องไม่ไหว สี่ หนึ่ง สร้างห้องก็เคยดูเคยทำไปให้ดูและแพ้ยับ เจ็ดศูนย์ นะครับคุณดูครับ นี่ผมก็สร้างให้ฟรีแบบนี้เลยนะครับคนดูครับผมก็จะหนึ่งหนึ่งนะครับทุกคนผม คนนี้เลยละกันนะครับคนดูครับมา ซื้อ Desert เลยแล้วกัน Desert ตาแรกและอันนี้เฮ้ยคนดูครับผมลืมบอกเขาว่าหนึ่งหนึ่งอ่ะผมลืมบอกกติกาเขาอ่ะมาดูกันนะครับว่าเขาจะเล่นตามกติกาหรือเปล่าเขาจะได้แบบตั้งไอวอลหรือเปล่านะครับคนดูครับผมลืมบอกกติกาเขาเอาง่ายๆอ่ะทุกคน มาดิ คุยนั่งตั้งด้วย ปึ๊บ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 เจ็บหนักครับทุกคน ไม่ค่อยเล่นในหนึ่งนานเท่าไหร่
バッコメイドイ。
Real quick, I'ma pull up with my shake.
ให้หัวใจไปให้หัวใจไป โอเค นี่ผมไม่ได้ใช้โปรจริงครับทุกคนไม่ได้ใช้โปรจริงนะเว้ยหยุดล้อกันได้แล้วทุกคน ใครที่ด่าผมมาตลอดอ่ะหยุดด่าแล้ว ผมก็มีหัวใจเหมือนกันนะโดนด่าตลอดไม่ไหวนะมีหัวใจเหมือนกันนะ มีหัวใจเหมือนกันนะเว้ยโดนด่าพ่อล้อแม่ประจำอ่ะแค่เล่นเฉยๆก็ยังโดนด่าครับทุกคน นี่เนาะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ นี่ นี่ผมไม่ได้ใช้โปรเว้ย มียาอยู่น้องใจเย็นพี่มียาอยู่ มียาอยู่ ยังยังเองยิงโดนไม่โดนสักแอะเลยอ่ะ ยาก็มีอยู่อ่ะ ไม่อยากเอาครับทุกคนครับเพราะว่าผมเพราะผมมียาอยู่แล้วนะ
First blood.
อ่ะติดหัวเฉย นี่เขาไม่โดนเลยครับทุกคน เนี่ยไม่ได้ใช้โปรจริงนะยิงยิงยิงแทบไม่โดนเลยครับทุกคน นี่ ใครคิดว่าเล่นแบบนี้ใช้โปรผิดไปแล้วนะครับ ยิงแทบไม่โดนจริงๆเลยครับทุกคนอย่ามาดูเลยครับเดินไปเดินไปเดิน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ ไม่ได้ใช้โปรครับทุกคน
First blood.
รู้จักทรงแล้วนะครับเขาน่าจะเล่นปืนก่อนนะครับคุณดูครับผมก็จะได้ปืนกลตามเขาบ้างนะครับปืนกลปืนไหนดีมาดี ฮัลโหล ว่าไงไอ้หนุ่มไอ้หนุ่ม ไปไหน เอ้า เขาหายไปใส่ เฮ้ยหายขโมยแล้วเหรอ ทุกคน เขาไปไหน เป็นไงไม่เป็นไรเป็นไรเพื่อนเป็นไรเพื่อน เป็นไรอ่ะหรือไม่หรือว่าไม่มีไอวอล โอเค คอมิก้าเนี่ยครับ นี่นี่ตั้ง ice wall แบบ smooth smart ผมไม่ได้ใช้โปรจริงนะ ไม่ได้ใช้โปรจริงนะ เป็นอย่างวะอีอย่างวะ ยิงอะดิโอ้ไม่ยิงอะทุกคนเขาไม่ยิงเราอะ เขาไม่ยิงเราอะไม่ยิงเราอะทุกคน ยังติดกันละ ปิว อู้อู้
<laughs> No, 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 no.
<laughs> ยืนยืนยืนแล้วก็ต่อยเอา มามาสวัสดีครับ มาเอาไอวอลดิไม่มีไอวอลนะครับคุณดูครับดูจากทรงตอนนี้เขาน่าจะไม่มีไอวอลจริงๆนะครับ อ่ะเอาไอวอล
First blood.
เฮ้ย
バスコメイドイット。
Real quick, I'ma pull up with my shake, ayy, whip on ice, got myself a couple chips, ayy, move so fast.
ให้หัวใจอ้าวให้ไม่ทันอีกทุกคนครับ ตาแรกของวันครับทุกคนนี่ ผมว่าผมทำคลิปดีดีไหมแต่ว่า เอ็กถ้าฟรีสิบเกมจะเป็นยังไง ไอวอลล่ะครับ ไอวอลมีป่ะน่ะ ไอวอลตั้งไอวอลดิ ไอวอลน่ะไม่มีไม่มีหรอ เอาไอวอลครับทุกคน ไอวอลมาเอาไอวอลก่อน เออ ไอวอลครับพี่ชายไอวอลน่ะไอวอลน่ะ ไอวอลมาเอาไอวอลนะ มาเอาเร็วโอเคอ้าว ก็นึกว่าไม่มีไอวอลครับทุกคนโอ้โหไม่ตั้งล่ะ ยิงสูตรไปผมก็นึกว่าเขาไม่มีไอวอลผมก็แบบอุตส่าห์ย่อให้ หนึ่งหนึ่งต้องมีไอวอลนะครับ เมื่อกี้ผมยิงอะไรวะ ยิงเขาไม่โดนเลยครับทุกคน นี่ เฮ้ย นี่ชนะ MNJTV มังชินะครับ ก็แบบว่าถ้าใครคิดว่าผมไม่ได้ใช้โปรก็ลองคอมเมนต์มาได้นะครับผมดูครับ ผมผมไม่ได้ใช้โปรนะไม่ได้ใช้โปรนะ ไม่ได้ใช้โปรนะ โอเค โอ้ชนะเฉยๆ โอเควึบอะฮึบ อ่า ก็แบบว่านะครับคุณดูครับ ผมก็ไม่ได้ใช้โปรนะครับ ก็แบบว่านะครับ ถ้าใครชอบมังเซอร์นะครับ หรือว่า เอ็ม ยู เอ็น จี แซด อี อาร์ มังเซอร์คนนี้นะครับ ก็กดติดตามกดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับ ถึงแม้นะครับ ผู้ติดตามผมอาจจะเยอะ แต่ยอดวิวผมมันไม่เยอะดูดูครับยงลงคลิปไปหนึ่งร้อยวิวทุกคลิปเลย ก็แบบว่าถ้าใครชอบดูคลิปผมก็มาดูคลิปผมได้ทุกวันนะครับ ลงคลิปทุกวันตอนเที่ยงนะครับคุณดูครับสำหรับใครนะครับถ้าคลิปมันไม่แจ้งเตือนก็กดยกเลิกติดตามแล้วก็กดติดตามใหม่อีกครั้งให้กันด้วยนะครับ แล้วก็กดกระดิ่งไปดูทั้งหมดให้กันด้วยนะครับ คลิปมันจะได้แจ้งเตือนทันเวลาเดี๋ยวคุณดูครับ แล้วผมก็ขอตัวไปแล้วนะครับคุณดูครับบ๊ายบาย อีกอย่างครับทุกคนครับ ไฟผมอัปเกรดเว้ย